สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สองนะคะได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นางสุกัญญาแสงผลประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สองพร้อมคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ฐานปฏิบัติการพนมกันตุงกองร้อยฐานพรานที่สองหกศูนย์เก้าอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษโดยมีคณะผู้บังคับบัญชาของกองกำลังสุรนารีพร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยในพื้นที่ตลอดจนคณะแม่บ้านหน่วยขึ้นตรงกองกำลังสุรนารีให้การต้อนรับโดยคณะของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สองได้วางพวงมาลาสักการะอนุสาวรีย์พันตรีวิชิตศรีคงรักก่อนที่จะเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมกับมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับตัวแทนกำลังพลประจำฐานก่อนที่จะร่วมกันโชว์ฝีมือประกอบอาหารกลางวันเลี้ยงกำลังพลพร้อมกับพบปะพูดคุยด้วยความห่วงใยสร้างความอบอุ่นตลอดจนเป็นขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลในสังกัดกองกำลังสุรนารีในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันอธิปไตยของชาติต่อไป